นี่เป็นครั้งแรกที่โรงเรียนและชุมชนได้ร่วมกันสร้างของเล่นให้กับเด็กๆ
ในหมู่บ้านนี้นะครับ จะไม่มีของเล่นให้กับเด็กๆครับ ผมคิดว่า เด็กๆจะมีความสุขที่ได้เล่นของเล่นที่พวกผมสร้างขึ้นมาครับ
ผู้ปกครองและชุมชนช่วยกันออกแบบเครื่องเล่นและของเล่นนะคะ ร่วมกับโรงเรียนนะคะ ท่านก็ใช้ของที่มีอยู่ในท้องถิ่น หรือที่มีอยู่ในโรงเรียนที่รอบๆตัวเราค่ะ ไม่ได้ซื้อเลยค่ะ ที่เช่นไม้ไผ่ท่อนไม้ที่มันล้มแล้วนะคะ ก็มาทำเป็นของเล่น แล้วก็ออกแบบสนามเด็กเล่นให้กับเด็กๆที่นี่ร่วมกับโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยได้ทำหลักสูตรท้องถิ่นไว้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของทักษะชีวิต แล้วก็ใช้ชุมชนเข้ามามีบทบาทในการการเรียนการสอนต่างๆนะคะ ในเรื่องของการใช้ปราชญ์ชาวบ้าน แล้วก็การจัดการเรียนการสอนร่วมกับชุมชนและก็โรงเรียนนะคะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ สินค้า จากห้องเรียนชุมชนเราค่ะ นั่นก็คือถุงย่างค่ะ ภาษาบ้านเราเรียกว่าธงค่ะ ส่วนใบนี้นะคะก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆหน่อยนะคะ ก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
ราคาอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ส่วนใบนี้นะคะก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็มีลวดลายหลายสีนะคะ ก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ ส่วนใบนี้นะคะก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ข้อดีของการที่เด็กๆได้ไปเรียนร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านตัวจริงๆตัวเป็นๆนะคะ ก็คือเด็กอะค่ะเมื่อได้เขาได้สัมผัสของจริงอะค่ะเขาก็จะมีความสุขเขาก็จะได้ถามถามจากผู้รู้เรียนจากผู้รู้นะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นการเรียนเพื่อให้เด็กๆรู้รัก เป็นการเรียนเพื่อถ่ายทอดความรักนะคะจากรุ่นสู่รุ่น ที่สำคัญรักในนี้คือเขาเรียนเพื่อที่จะรักษาถ่ายทอดต่อยอดและสืบทอดกับสิ่งที่บรรพบุรุษวิถีชีวิตรากเหง้ามอบให้เขาไว้ เขาจะเป็นผู้ถ่ายทอดและก็สืบทอดต่อไปในอนาคตค่ะ